ครับ สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวโหลนอีกแล้วครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามช่องบ่าวโหลนนำด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ ฝากให้กำลังใจนำแน่ครับ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดช่องต่อไป ในการเฮ็ดช่อง ช่องน้อยๆ เฮาก็หัดเฮ็ดครับ มื้อนี้มาอัปเดต มีหยังหลายครับ มาอัปเดต อัปเดตต้นสละเฮา ว่าผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงครับ นี่ ฮากเขาบอก ทะลุถุงตอนเฮา ฮากก็ทะลุถุงตอนออกมาแล้ว <coughs> ขออภัยครับ นี่ถุงตอน แต่ว่าเป็นหยังครับ มันสิโผล่ออกมาส่ำนี่แหละ แล้วมันสิโผล่อีกแล้ว มันถืออากาศแล้วมันโผล่ แต่ยังตัดบ่ทันได้ ประมาณอีกก็ ผมก็บ่แน่ใจกันครับ ว่ามันสิประมาณอีก 2 เดือน หรือว่าอีกจักเดือน มันยังสิตัดได้ มันต้องเป็นฮากฝอยให้เต็มถุงนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เดือนหรือ 2 เดือนนะ นี่มาอัปเดตช่วงที่ 2 ตอนที่ 2 ครับ อัปเดตให้เบิ่งครับ อันนี้ครับ ซุมนี่ ซุมที่ใส่เข่งไว้ ซุมที่ใส่เข่งไว้ก็เริ่มเห็นบ่บุนี่ ฮากแดงๆหน่อยๆ เริ่มมีฮากทิ่มลงไปแล้ว เพราะมันใกล้ดิน ใกล้ดินมันมีฮากทิ่มลงไป อันนี้จะบ่เห็นคักปานใดนี่ครับ อันนี้ก็มีฮากลงไปคือกันนี่ อันนี้คือตามธรรมชาติของมัน ฮากมันสิลงดินอยู่แล้ว นี่ คือกันกับพวกในเข่งนี่ ในเข่งนี่อาจจะบ่ได้ปลูกอยู่นี่ครับ อาจจะปลูกหม่องอื่น เอาย้อนแสงหน่อย นี่ซุมในเข่งก็ลง นี่เริ่มมีฮากลงแล้ว อันนี้คือซุมในเข่งนะครับ อันนี้เข่งคือที่ผมตัดยอดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ยังไม่ได้แก้เชือก ว่าจะมาแก้เมื่อใดก็บ่ได้แก้ครับ สิลายตาเล็กน้อย หมุนหน้าหมุนหลังหมุนหลังหมุนหน้าอย่างนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวสิห่อในถุงนี่เห็นชัดครับ ว่ามันรากมันลงมาไกลปานใดแล้ว นี่ครับ เห็นบ่ครับ แดงๆนี่ครับ นี่แดงๆ แต่ยังตัดมันได้ แต่มันยังบ่เป็นฮากฝอยนี่ครับ บางฮากก็ลงมาฮอดถุงทางใต้แล้ว แต่ยังบ่มีฮากฝอย ฮากฝอย บางอันบางกิ่งก็เริ่มมีฮากฝอยหน่อยๆ นะ นี่ขาวๆ นะครับ นี่ อันนี้ขี้ดินเนี่ย นี่ฮากฝอยมันครับ มันจะเป็นฮากฝอยเต็มถุงนี่นะครับ มันต้องเป็นฮากฝอยอย่างใดที่จึงสิตัดได้ เดี๋ยวผมพาเบิ่งตัวนี้ นี่มันจะเป็นฮากฝอยคือจั่งซี้ จั่งสิตัดกันได้ อันนี้ก็มีฮากตุ่มๆ ลงมาเลยเห็นบ่นะครับ ตุ่มๆ ลงมาเลย ตุ่มๆ ลงมาจั่งซี้ก็จะแห้งเข้าไป บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวนี้ ฝากช่องบ่าวโหลนำเนี่ยครับ ช่องน้อยๆ ฝากกดติดตามนำเนี่ย มื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ มาอัปเดตการตอนสละให้เบิ่ง อันนี้ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว สวัสดีครับ